เราดูคำยืมภาษาจีนในภาษาไทยไปแล้วคำยืมภาษาเขมรไปแล้วด้วย บางคำไม่น่าเชื่อเลยนะคะเพราะมันเป็นคำยืมเนาะ เดินอย่างเงี้ยโอ้ไม่น่าเป็นไปได้เลยคำว่าห้างเนาะนึกก็พูดภาษาไทยคำไทยแท้มาตลอดใช่ไหมคะ เรามาดูอีกภาษาหนึ่งค่ะนะภาษานี้มาพร้อมวิทยาการนะความสมัยใหม่ทั้งปวงแล้วก็เป็นคำยืมที่ถ้าเป็นคนที่มีความรู้นะ เกี่ยวกับด้านภาษาภาษานี้เนี่ย จะสามารถออกเสียงได้แบบโดยไม่ได้ปรับเสียงให้เหมือนกับเสียงภาษาไทยเลยคือออกเสียงเหมือนเจ้าของภาษาเลยค่ะ คำยืมภาษาต่อไปก็คือคำยืมภาษาอังกฤษค่ะ คำยืมภาษาอังกฤษในภาษาไทยมีอะไรบ้างคะ เยอะแยะเลยเรามาดูกันค่ะ ปลั๊กไฟค่ะ เข้ามาห้องแลบค่ะ <laughs> บีกเกอร์ สลิงค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ก๊อกน้ำนะคะ คอมพิวเตอร์ค่ะ สเปรย์ค่ะขวดสเปรย์สเปรย์ก็เป็นคำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทยเหมือนกัน คลิปหนีบกระดาษค่ะคลิปหนีบกระดาษก็เป็นคำยืม อ่าแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็แอลกอฮอล์เหมือนกันค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ไมโครเวฟ ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> อ่าเจอแล้วอันนี้อะไรเอ่ย ล็อกเกอร์ค่ะล็อกเกอร์ก็เป็นคำยืมภาษาอังกฤษ เขาตามให้มารับพัสดุค่ะมาเจอไอ้นี่พอดี หมวกกันน็อกนะคะคำว่าน็อกเป็นคำยืมภาษาอังกฤษเช่นกันค่ะ อ่ามาที่สนามของโรงเรียน ช่วงนี้เขากำลังซ่อมอยู่เจอ แป้นบาสค่ะแป้นบาสเอาไว้เล่นบาสเกตบอลใช่ไหมคะก็เป็นคำยืมเช่นกัน ถังแก๊สแก๊สก็เป็นคำยืมภาษาอังกฤษค่ะ กลับห้องดีกว่า กลับวิมานละ อ้าว ครูไม่ได้ล็อกห้องนะคะ ล็อกห้องอย่างเงี้ยล็อก ก็เป็นคำยืมภาษาอังกฤษค่ะ กลับมาแล้วนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูของที่โต๊ะครูบ้าง ว่าอะไรที่เป็นคำยืมภาษาอังกฤษบ้าง มันก็มีซ้ำๆก็ของคนอื่นก็เอาที่มันไม่ซ้ำหรอก ครีมค่ะ อย่างนี้ iPad ค่ะ ไมโครโฟน และไมโครโฟน มีไมโครโฟนเล็กไมโครโฟนใหญ่แต่อันนี้มันจะพังแล้วนะ แล้วก็ คัตเตอร์ handy drive นะคะ เยอะมาก กระดาษทิชชู่ เทปค่ะ อันนี้เป็นเทปใสแบบที่เขาปิดกล่องพัสดุอะนะคะ ลิปสติกค่ะ แล้วก็พวกพัฟอะไรพวกนี้ก็ใช่นะคะ ความจริงพวก blush on มาสคาร่า อายแชโดว์ก็ใช่หมดนะคะ เพียงแต่ครูไม่ได้ใช้ก็เลยไม่มีในกระเป๋าคำยืมภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคำที่จะเข้ามาในยุคหลังนะคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์พวกนี้เนี่ยมากับวิทยาการมากับความรู้อย่างที่ครูบอกไปแล้วนะมันก็เลยเป็นกลุ่มที่เป็นคำที่เกี่ยวกับวิทยาการสมัยใหม่ วิชาความรู้มาตรวัด แล้วก็อาหารยานพาหนะและการแพทย์นะฟิสิกส์เคมีอะไรอย่างเงี้ยใช่หมดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าลักษณะคำยืมภาษาอังกฤษในภาษาไทยเป็นยังไง ความจริงลักษณะของคำยืมภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสในภาษาไทยอ่ะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำกันนะคะคำยืมภาษาฝรั่งเศส เช่น โก้เก๋ กงสุล กิโลกรัม เมตร ลิตร พวกที่มันเป็นหน่วยมาตราวัดนะคะ บุฟเฟ่ โชเฟอร์ คาเฟ่ ปาเก้ แล้วก็ชีฟองนะคะ อันนี้เป็นคำยืมภาษาฝรั่งเศสนะ ส่วนคำยืมภาษาอังกฤษ เช่น คอมพิวเตอร์ พลาสติก เทคโนโลยี ชอล์ก น็อต ฟิล์ม เครดิต ไอศครีม อย่างเมื่อกี้เราเจออะไรคะ เราเจออ่าบีกเกอร์ใช่ไหมคะ เราเจอไมโครเวฟอย่างเงี้ยนะคะ เราเห็นอะไรบ้าง เราเห็นลักษณะอะไรบ้างของคำยืมภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสในภาษาไทย เราจะพบว่าคำยืมภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสในภาษาไทยเนี่ยหลายคำซึ่งต้องบอกว่าเออเป็นส่วนใหญ่เลย เป็นส่วนมากของคำยืมภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสในภาษาไทยเลยค่ะ จะออกเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรง ตามหลักไตรยางศ์นะคะ เช่นคำนี้ ถ้าเราออกเสียงตรงตามหลักไตรยางศ์จริงๆ ต้องอ่านมันว่าคอมพิวเตอร์ค่ะนักเรียน แบบไม่มีใครพูดใช่ไหมว่าคอมพิวเตอร์ เราออกเสียงว่าคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นเลย หรือคำว่า คำนี้ค่ะ ถ้าออกเสียงตรงตามหลักไตรยางศ์เราต้องอ่านคำนี้ว่าเทคโนโลยี นะ ซึ่งคนไทยก็มักออกเสียงว่าเทคโนโลยีเนาะ เราไม่พูดว่าเทคโนโลยีจริงไหมคะ หรือคำนี้ค่ะ เออเดี๋ยวเราไปทานบุฟเฟ่กัน เออโชเฟอร์ใช่ไหม เราไม่พูดว่าบุฟเฟ่หรือโชเฟอร์ค่ะ
พักทำแบบฝึกหัดทบทวนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันครั้งหน้าค่ะ